ผมหลังจากที่เขาได้ลายเซ็นสมัครสงฆ์มาแล้วนะครับเนาะเราก็มาถามแม่ดีครับผมวิเคราะห์เริ่มกันเนาะมีตัวใดเนาะเจ้าว่าตัวใดแม่
เฮาฝันว่าอั่นงูแหม
บ่เอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนนี่มึงฝันเอานี่ก่อนนะ
งูกัดขา อันนี้บ่โอ้ย
อันนี้แปดตัวตีตัวเดียวเจ้า
เฮาบ่จักเฮาก็ว่า28นั่นล่ะ
ซุปนี่เด้อันนี้เด้
ซุมนี้บ่
เออเบิ่งดีๆเอาว่าตัวใดแต่ว่า
59 แล้ว
ลายเส้นสำนักสงฆ์
เฮาบ่ได้ตีไกลเด้อเฮาตี59โลดตัวนี้
แมนครับหาเก้า
อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนี่ครับกำลัง
อืม
วิเคราะห์ครับผมหวยสำนักสงฆ์และเลขฝันของแม่ดีครับผมนี่ครับ59เนาะ
อืม
59 กับ
คือ 59กับ28
28ค่อยว่ามันเป็นเก้าก็ได้ตัวนี้นี่
เป็นหยังก็ได้
2บ่28หรือว่า 26ก็ได้เนาะหรือว่า
อืม 298ก็ได้บ่เป็นอย่างอื่นดอกเป็น8ตัวนี้เฮาว่า8
8 มันบ่ เป็นนี่8บ่นี่
อืม
นี่8อันนี้2 นี่59
อืม อืม
โอ้ก็เลขดังตรงเลยดังหลายเด้อ
เขาเจ้าส่งมาเออถือของเขาหมดมีแต่ตัวของเขาให้
แม่เจ๊แดงมันคิดครับแคปหน้าจอมาให้ได้ส่งมาให้ได้มาบอกลองมึงนี่ครับผมเลขสำนักสงฆ์อำไพวันครับมานะครับผมนี่ครับ
อืม อืม
นี่ดูนะครับเด้อทางบ้านครับผมนี่เบิ่งเอาครับนี่เพราะว่ามีหาครับผมนี่เนาะหาเก่าเนาะ
อืมตัวนี้เราหาแท้แน่นอน
หาเก่า แม่นนี่หา
อืมเลขหามก็ต้องมีโค้งมาจั่งซี้อยู่แล้วเนาะอืม 59
นี่เก่าเนาะหาเก่าอันนี้ก็ 28เนาะ
อืม
28หรือว่า
98คือ
98ก็ได้ครับหรือว่าคนจะเบิ่งนี่ก็เบิ่งเอาครับผม
298ก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเขาอั้นหมดแล้ว
อันหมดแล้วบ่
อืม
98 อันบ่
เขาบ่ได้ขาย98เขาบ่ทันรู้จักดอกมีแต่เราหั้นซื้อ98
หรือว่า02บางคนต่างคนต่างเบิ่งบ่คือกันเนาะ
อืมๆๆ
นี่ตัวนี้ถ้าชัดมากเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ 59เนาะ
อืมหาแท้ๆเลยตัวนี้
ตัวนี้ 5อันนี้ 9ตัวนี้มันบ่28กับ98
อืมอืม อืม
นี่คล้ายๆบ่ 28กับ 98หรือว่า
ตัวนี้เราว่า 59 คักๆนี่เบิ่งจั่งใดหา
ตัวนี้หรือว่าตัวนี้20ได้บ่นี่ดีไหมดีไหมไม่ดีได้บ่
อืม มันเป็นไปบ่ได้ดอก
20ได้บ่
เพราะว่ามันมีตัวนี้ขึ้นมาอยู่
ที่ห่วงเทิงมันบ่
อืมมีหัวขอดอยู่แหม
เลขสำนักสงฆ์อำเภอนั้นมันมาแล้วครับผมมื้อนี้ปูมันให้ก่อนมามื้อนี้ครับผมปูมันให้มาก่อนนี่ครับปูมันส่งมาให้เนาะ
เออ อืม
มาบอกกับแม่ดีครับว่าเซียนดีที่ว่าเจ๊แดงมาถ่ายนะครับผมนี่
อืม
ครับสำนักสงฆ์อำไพวันแล้วฟันตัวใดเจ้า
โอ้เราฝันว่างูกัดขาเราว่าคันมันบ่กัดก็แปลว่าเราซื้อเลขถูกแล้วคาบเราแหม
งูกัดขาเอาก็ว่างูกัดขาครับ
เออ พี่มากัดอยู่ใต้พี่บัดเราเตะออกสะดืดขึ้นพอดีเราว่าคันมันบ่แม่นเลขซุมเราซื้อมาหั้นมันก็ต้องหลักเจ็ดเลย
แม่นบ่
เจ็ดมันสิมี72 73 75 78
78
เท่านี้มีสี่ตัว
4ตัว
มันสิบ่พลาดติเลขเขา
72 73 74 78
อืม บ่มี74 มี75 เลยอืม
เอา 75 75 78 แต่ผมฝันก็บ่ขึ้นผมก็ฝันว่าเขาเลขออก358มาขึ้นกับพลัง65วัน
นั่นนั่น
ผมฝัน
นั่น
358 ที่ผมฝัน
นั่นบ่แม่นแม่นสิแม่นอยู่บ่
ผมฝันมาขึ้นนอน <laughs> มื้อเช้าก็นอนตื่นสาย8โมง ผมฝันมาขึ้นว่าเอาเลขตัวใดมัน358วันข้างล่างนี่มัน65วันนั้นมา
อืม โอ้
ข้างล่าง65 ว่าซั่น
คันแม่นเราฝันจั่งซั้นออกเดะออกแท้เลย
แม่นบ่ ผมฝันจั่งซี้ผมบ่เคยฝันจักเที่ยแหม
อืม
ออกอยู่บ่เนี่ยบ่เคยฝันจักเที่ย
ตั้งแต่กี้อาป่วยเนาะมันสิย่างนำทางนี่ย่างนำทางมันสิร้องไปโลดว่าเลขตัวนั้นตัวนี้มันร้องไป
ครับ
แต่ว่าออก
อืม
ห่าหนึ่งมันบอกว่าอั่น876ว่าซั้นมันว่า
อืม
บัดเราก็เลยว่าอั่นเราก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อ876ออกตัวใดออก867ห่านั่น
อืมกลับกัน
อืมบัดงวดรุ่นมาออก876เลยตรงๆเลยออกนำก้น
อืม แล้วงวดนี้ซื้อตัวใดครับงวดนี้
งวดนี้ซื้ออั่นคือว่าล่ะซื้อพวก58นั่นล่ะ58 59คือเก่าหั้นล่ะ
58 58 59
อืม
ตรงกับเพิ่นเนาะก็ตรงกับเพิ่นเด้เนี่ย
ตรงอยู่เดะเราว่าตรงอยู่เดะ
นี่ 59
อืม 59
นี่ นี่ครับเลขสำนักสงฆ์59เนาะ95
5995 อืม
แต่ว่าปู่มันก็ให้มาเด้ปู่อยู่เพิ่นอยู่ไสมันให้มา59กับ
5995 นานนาน
59กับ 2265เพิ่นให้มาสองตัวเนี่ย
เฮ้ยเข้ากันเลย แต่ว่าเราหนัก95เราซื้อ 15,000 95
95 95เขาขายแม่นบ่มันเฮา
อืม อันนี้เราอั่นกันไว้ซื้อ59ซื้อ5คูณ5หนึ่ง
ซื้อได้บ่28
28บ่ได้ดอกเขากันหมดแล้ว
กันเบิดแล้ว
อืมให้ไปซื้อไส
นี่ครับผมวิเคราะห์ครับเด้อทางบ้านเด้อครับเด้อนี่ครับ
แต่โทรไปบอกกันเด็กน้อยอยู่ว่าเขาเจ้าอั่น
นี่ครับผม วิเคราะห์เอา
ซื้อกัน2882มันเลขอิหยังเขาเจ้าบ่รู้จักคือกัน
บ่แม่นเลขในหลวงเลขวันเกิดในหลวงวันที่28นี่
โอ้วันที่28บ่
ครับผม28กับเลขอายุเรา68เนี่ย
อืมบ่โอ๊ย
มันเลยดัง
เพิ่นซื้อว่าซั่นพ่อเฒ่าอันนั้น
ตัวเสียง
อันพ่อเฒ่าตู้เสง
ตัวเสียงแล้วถือแรงกว่าไหนตัวเสียงน่ะ
ละ โอ้ล่ะสิสอนให้ฟังงวดบางหันเฮาซื้อแต่งวดก่อนพู้น58 ซื้อหลายอีหลีบ
อืม เออั
ดนี้เลยว่าสิบ่นำโอ้นำแมวแต่มันสิออกดอกออกอีหลี
อืม
เขาหลอกใส่
อืม แล้วตัวเสียงเขาถือทุกงวดต้องไปซื้อเพิ่นจั่งใดเขาถือทุกงวดเนี่ย
เฮ้ยเขาก็ถูกสองงวด
สองหรือสามงวดแล้วว่าสามงวดแล้วเด้
เฮ้ยงวดนั้นก็ขอกินน้ำยายเศษได้20 บาทได้โตด
อืม
เฮาได้ตรงๆเลยเฮา
ตัวใด
อัน567
567 อ๋อ
เราได้ 20 บาทหนึ่ง
ตัวใดจักบาท567
คนได้
เจ้ามาใส่
เอ้า
ได้จักบาท
ฝันเกี่ยวเจ้าของว่าฝันว่าได้อั่นขี่รถจักรยานมันสิสูงก็เลยว่าเอ้ามันสิบ่ออกอายุเจ้าของนี่บ่อายุ67
ครับ
ปี
อืม67
บัดนี้ก็เลยซื้อ4เอา4ใส่คันแรกเอา4ใส่หกประตู ตัวละ20ละ20ก็หมด120บาดนี้เอา5ใส่แหน่ว่าซั่นเอ้ามันสิบอกสเตจอยู่บ่ว่าซั่น567ว่าซั่น
567ติ
ดันออกแหมอุ้ย
เออ
บัดนี้ฝันว่าอั่น ซื้อซุมนี้มาล่ะ
เออ
พวก72 73 75 78นี่ล่ะ
เออ
ฝันว่างูนำออกมันสิอยู่ทางใต้มันจั่งใดงูกัดแหมเฮาว่าถูกแล้วเดะเลขน่ะ
งูงูงูคือเจ็ดงูเนาะ
งูก็เจ็ดเดะ
งูกับเจ็ด
แต่ว่ากัดทางใต้มันสิเป็นหลักเจ็ดนี่มันสิเป็นล่างบ่ว่านี่ดอก
เจ้าเจ็ดสองนี่บ่
พวก72 73 75
เจ็ด
78
เจ็ดแปด
เออมันมีอันละสี่ตัว
เจ็ดแปดเจ็ดแปดดังนี่78ดังนี่
ดังอยู่บ่
ดังดังเจ็ดแปด
เอาอีกแล้ว
ผมไปบวงสรวงต้นโพธิ์ทองเหมือนนะเพิ่นให้มา3 387ก็ไป
อืม
หนองบัวลำภูเพิ่นให้มา6 687กับ 20
โอ้เอาเข้าไปบัดนี้
87ตกกันหลายหม่อง แต่วันนี้ซื้อเล่นบ่
ซื้อแล้วซุมนี้
ซื้อตัวนักตัวใดตัวใดตัวใดเด่นๆเนี่ยของเจ้าซื้อ
อันเฮาซื้อ95เฮาก็ซื้อหลายอยู่ซื้อ 15,000พู้น
95
15แฮ่งซื้อหลายแต่มันเกี่ยวแก่กับห้า
15 15น่ะบ่เอา 15เอามาใส่คือ15
อืม เอ้าหาเว้าเนาะมันก็อยู่ในล็อก มันอยู่ในล็อก
นี่ดอก
ก็เลยมัก
15 51 เนาะ
มัก 15บ่ได้มัก51มันมัก 1
แต่ซื้อนักก่อหารบ่
95
นักโอ้มันก็เล็กมันก็
เอาห้านำก้นคิดว่า
งามเนาะงามเด้อ
ห้ามันสินำก้นมันจั่งใดวะนี่ดอก
แม่น เลขงาม 95ก็
ซื้อแล้วก็ฝันดีอยู่เดะล่ะ
แม่นบ่
คิดว่าสิถูกเลขทุกงวดนี้ก็ได้
วันนี้ครับมาเบิ่งใหม่ครับผมนี่ลายเซ็นปูสำนักสงฆ์อำไพวันครับเพิ่นมานะครับผมนี่
เนาะ
นี่ครับเจ๊แดงส่งมาให้
อืม
เพิ่นมาอีกหาเก่าเนาะ
59
หาเก้าอันนี้ก็
5995ได้เพราะว่ากลับไปกลับมาได้
แม่นแม่น อันนี้ก็28ตีง่ายๆหรือว่า98เนาะ
อันนี้มันคือเลขเก้าเนาะ
คันเฮาเบิ่งกลับหัวดูแล้วเราเบิ่งกลับหัวจั่งใด
อืม
ลองกลับหัวเบิ่ง กลับหัวก็65หรือ20นี่เบิ่งจังซี่ เบิ่งจังซี่คือ220นี่แหมเขาว่า ต้องเป็นหลายๆอย่างเนาะแต่ไม่มีหัวเนาะคันศูนย์เนาะศูนย์ก็มีหัวตัวนี้เนาะคันศูนย์ตัวนี้มีหัว
มันสิศูนย์พันมีหัวขึ้นอยู่นี่เราก็ว่าเลขแปดมันสิเป็นแบบนี้เขียนไว้
หัวหน่อยหนึ่ง แม่น
จั่งซี้นะ
แม่น
อันนี้มันเขียน ซื้อเลขเก้านำ
เลขสอง เนาะ
นี่เลขเก้าตัวนี้ นี่เห็นบ่
แต่ไม่ดีไม่ดีซื้อนั่นบ่หาเก้า
ซื้อแล้วหา
หักหัก
95บ่มันเราบ่ทันได้ซื้อ59ดอกเราซื้อแต่ 95 ยังบ่ทันกลับ
เอ้าคือบ่กลับนำ คือบ่กลับนำ <laughs> นี่ครับผม
<laughs> คิดว่ามื้อสุดท้ายจั่งสิกลับว่าซั้นมื้ออื่นนี่ล่ะ
เป็นแนวทางครับผมนี่ของเลขสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะวิเคราะห์วิจารณ์เนาะครับผมวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเอาตัวใดครับเพราะว่าปูให้มาเหมือนเสาเนี่ยครับผมนี่ครับ
อืม อืม วิจารณญาณเบิ่งเอา
ครับผมเป็นแนวทางเบิ่งเอาทางบ้านครับเพื่อดวงดีเนาะ
อืม ถ้าดวงดีเราก็เสี่ยงโชคนั่นล่ะเรามันคนบ้านนอก
ครับเพิ่นดวงดีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง แม่น ต้องเรียกผมบ่หลายกว่าเดียวนะ
โอ้ยเฮาก็หมดหลายเถาะ
บ่ซื้อเลขจักเที่ยครับก็ซื้อมันเขาเจ้าบ่ซื้อเลขจักเที่ยแล้วบัดนี้
แม่นแล้วเฮาซื้อกันเอาแต่ตัวเดียวบาดมันบ่ออกเฮาก็ ต้มเลยคันถูกก็เป็นหมื่นซ้อนหมื่นแสนหมื่นแสน
นี่ครับ ลายเซ็นสำนักปู่
มันก็เซ็งเออ
สำนักสงฆ์อำไพวันครับผมเนี่ยมาแล้วครับ วันนี้15เนาะวันนี้เนาะปู่ให้ก่อน1วันครับนี่59ครับ เบิ้งเอาครับผมทั้งบ้านก็เบิ้งเอา
อืมเบิ่งเอาพิจารณญาณเอา
ยันพิจารณาเอาครับผมเนี่ย
มันคือ28หรือ98เป็นไปได้นี่
นะครับ ถ้าตัวนี้เช็ดตัวนี้ชัดมากเนาะ 59เนาะ
อืม ตัวนี้โอ๊ยแน่นอนเลย
59ตัวนี้
ถ้าว่า59
59ตัวนี้59ครับนี่
อืม
ชัดมาก โลกเบิ่งกลับหัวก็เป็น56เลยเนาะ56ก็ได้เด้นะ
59 56มันคือกันล่ะ
59 56
นี่6มันสิมาจั่งซี้เนาะ แต่ว่า5นี่มันสิแบบคันบ่ขอดหัวนี่โอ้เสร็จ
แต่ไม่ดีก็ ถือเลยเนาะ59 95เนาะครับเนาะ
อืม อืม
59มันตัวอื่นบ่ซื้อ
บ่แล้วเราซื้อติดแต่หาบ่ถูกก็คือโอเคพอกิน
ตัวเดียวบ่ ครับผมเป็นแนวทางเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเนี่ยครับแม่บีคอกับแม่ดีผมเดเซียนดีที่ว่าแม่เจแดงมาทายตะกอนครับผม ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อืม